สมายค่ะสำหรับวันนี้สมายมาพร้อมกับหัวเทียน NGK วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหัวเทียนนะคะรถ HONDA Wave 110i นะคะ ซึ่งหัวเทียนที่ตรงรุ่นตามเบอร์กับรถรุ่นนี้มากที่สุดนะคะ ก็คือ CPR 6EA-9 นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ CPR 6EA-9 ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีและขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือบล็อกหัวเทียนค่ะ และบล็อกด้ามเลื่อนแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะเราประกอบให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราดึงปลั๊กหัวเทียนออกค่ะ แบบนี้นะ และก็ใส่บล็อกหัวเทียนเข้าไปเลยนะคะ ตั้งฉากให้อยู่ด้านบนนะคะ ดึงลงด้านล่างนะคะ แบบนี้นะปุ๊บแน่หลุดแล้วนะ แล้วเราก็ใช้บล็อกนะคะ หรือว่าเราจะถอดบล็อกออกมาหมุนแบบนี้ก็ได้นะคะ หัวเทียน NGK นะคะ เป็นหัวเทียนที่ได้รับมาตรฐานการผลิตระดับโลก และยังเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของผู้ผลิตรถยนต์ รถจักรยานยนต์ชั้นนำทั่วโลกอีกด้วยนะคะ และยังเป็นตัวเลือกหลักๆของทีมแข่งชั้นนำทั่วโลกอีกด้วย เรียกได้ว่าถ้าไม่เลือกใช้หัวเทียน NGK เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ หัวเทียน โอ้โห หัวเทียนนะคะ มีระยะห่างระหว่างปลายแกนกลางกับเขี้ยวเนี่ยห่างกันมากๆเลย แถมมีคราบเขม่าดำอีกด้วยนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของรถนะอาจจะลืมเปลี่ยนหัวเทียนนะคะ เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน หัวเทียนนะคะ มีระยะเวลาที่ควรจะเปลี่ยนนะคะ นั่นก็คือ 3,000 ถึง 5,000 กิโลเมตรควรเปลี่ยนครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจำไม่ได้นะคะ ก็สามารถตรวจเช็คหัวเทียนนะคะ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ ถอดออกมาแล้วถ้ามันดำแบบนี้ก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่หัวเทียนใหม่เข้าไปเลยดีกว่าค่ะ ใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะคะ เบื้องต้นเพื่อไม่ให้ปีนเกลียวนะคะ แบบนี้เลยหมุนเข้าไปเลย หัวเทียนใหม่หมุนง่ายมากนะคะ ทีนี้เราก็ใส่บล็อกด้ามเลื่อนนะคะ ด้านล่างสุดแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ ตึงมือเลย หลังจากนั้นเราใส่ปลั๊กหัวเทียนนะคะ ใส่ให้ดังกรับเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะวิธีการเปลี่ยนหัวเทียนนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่าลืมถอดเช็คหัวเทียนกันด้วยนะคะ ถ้าถอดออกมาแล้วหัวเทียนมีสภาพเป็นแบบนี้ห่างกันขนาดนี้เปลี่ยนไปเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของการใช้รถค่ะ ยังไงวันนี้สมายแล้วหัวเทียน NGK ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย